ต่อไปฮะ error ครูเก๋จะสอน error ค่ะ เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่ลูกไม่ชอบ แต่จริงแล้วเนี่ย error นะ ถ้าลูกได้สูตรนะ แกทำข้อสอบได้เลย เริ่มค่ะ ไป เด็กๆทางบ้านสู้ๆนะคะ เป็นกำลัง สาว TikTok มาแล้วค่ะนะคะ สูตรปังปังพิชิต อันนี้ไม่ออกเสียง error นะคะ เรียนกับครูเลดี้เก๋แล้วไม่ error นะคะ ใคร error แต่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 เลยนะคะ พูดตามลูก error strawberry เลยไม่พูด strawberry นะคะ ออกเสียงว่า strawberry cherry ล่ะคะ cherry blueberry ล่ะคะ blueberry วันนี้เดินไปตลาดพี่คะจะกิน strawberry cherry blueberry เห็นไหมลูก เออ ไปเลยค่ะ อ่ะ อันนี้สูตรก่อนอันแรก ข้อ1 e.g. 1หา subject ค่ะ ประธานหลัก Bilkin loves Cookie so much อย่ามาเอ้ยบิลกินร้องเพลงนี้ปะ <laughs> เอาอันนั้นอะไรคะเอานั่นแหละคล้ายๆกัน เขาร้องไปเลย ฉันชอบเวลาที่อยู่กับเธออะคนละเพลงฮะช่างมันลูก Bilkin loves Cookie so much ใครคือประธาน ถือว่าเป็น subject ถูกปะ love เป็นกริยาอะไร กริยาครูเก๋เป็น ob อะไร object เป็นกรรมเห็นไหมบิลกินรักครูเก๋มาก ประธานคือบิลกิน กรรมคือครูเก๋ แต่ใครมีกรรมบิลกิน เพราะอยู่ดีมารักครูเก๋ อันนี้ถือว่าเป็นประโยคที่สมบูรณ์ เพราะมีภาคประธานกับภาคแสดงรู้ไหมอันนี้หนึ่งต้องหาประธานหนึ่งหาประธานสองค่ะ เด็กๆจดเพิ่มไปเนาะอันนี้เก๋ให้สูตรเฉยๆค่ะ ให้สูตรลูกในการดู เราจะปังได้เหมือนหนูเล่นเกมอะถ้าลูกเล่นเกมแบบไม่มีสูตรก็เล่นได้ผ่าน แต่ถ้ามีสูตรเนี่ยมันจะทำให้เราผ่านไวขึ้น ดังนั้นเราต้องมีหลักในการดูหนึ่งหาประธาน